ตักน้ำ เฮ้ยมันมีควัน ตักน้ำเพิ่มเข้าไปอีก เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าการติดเกาะแบบนี้จะมีบะหมี่ให้กินได้ น่ากินมาก อร่อยจริงๆ35 บาทไปซื้อกันติดเกาะแดกได้ โอ้ผมพบถุงอะไรไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุ เขาบอกว่าใส่น้ำแล้วมันจะร้อนติดเกาะอยู่อย่างนี้เราลองกันแล้วกันว่าเราจะกินบะหมี่กึ่งยังไง โอ้ฉีกลำบากมากเลยโขดหินเล็กเหลือเกิน ฉีกไม่ออกมือเปียกน้ำโอ้แม่สาวน้อยยากกว่าการตกปลาผมอีกโอ้ฉีกออกแล้ว โอ้แม่สาวน้อยน้ำล่ะ ผมจะเอาน้ำจากไหนเนี่ย โอ้ยผมรู้แล้วตักแม่งเลย ตักน้ำ ฉลากเปียกช่างมันแต่ผมใส่มันลงไปเกิดอะไรขึ้นไหม เฮ้ยมันมีควันตักน้ำเพิ่มเข้าไปอีก เฮ้ย แล้วจะกินบะหมี่ยังไงเนี่ย โอ้ยลืมฉีกซองบะหมี่ ทำไงดีเนี่ยโอ้ใส่เข้าไปก่อนแล้วกันเอาแกะบะหมี่แล้วเราไม่ได้ต้มน้ำแล้วเอาน้ำไหนต้มเนี่ยนี้แล้วกันเพื่อสุขอนามัยขออนุญาตเสกน้ำมาขวดนึง เทน้ำใส่ ต้มผักรอเลยโอเค ติดเกาะครั้งนี้ไม่อยากกินน้ำนี่เกลียดเข้าโรงพยาบาลอีกหลายวัน โอเค เอาหนังไม่มีอะไรแกะฟันแล้วกันนะ ไม่น่าเชื่อโอกาสติดเกาะแบบนี้จะมีบะหมี่ให้กินได้ใส่เข้าไป แตกหมดแล้วอุ้ย ถือว่าให้ปลากินแล้วกัน นี่นะ ใส่แล้วแล้วทำไงต่อปิดฝารอมันร้อน แค่นั้นแหละ
A few minutes later.
ผมแม่สาวน้อยผมว่ามันน่าจะกินได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดมาก่อนก่อนอื่นบอกก่อนเลยถ่ายทำตื่นเต้นโอ้แม่เจ้าช้อนร่วงหายไปแล้วกินไงนี่ ไม่เป็นไรขออนุญาตเสกช้อน มาก่อนแล้วกัน คิดว่าหรือว่าผมจะใช้กิ่งไม้แถวนี้กินดีผมคิดว่าไม่อยากเข้าโรงพยาบาลหลังถ่ายเสร็จเส้นผักสุกแล้ว เราจะมากินกันนะครับ ก่อนอื่น ใส่ผงหม่าล่าก่อน มันจะได้มีความอร่อย อร่อยในรูปแบบไทยๆที่เป็นรสต้มยำโอแม่เจ้าร้อน กินแล้วกัน นี่สีส้ม อร่อย ไม่น่าเชื่อว่าติดเกาะมีของดีๆกินแบบนี้ ผักเป็นต้นๆ เราไม่ได้ใส่วิญญาณผัก สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนก่อน ส่วนห้างไว้ว่ากันโอเคไหม ดูนี่สุดยอด
Okay.
เส้นเป็นเส้นผักเป็นผัก น่ากินมากอร่อยจริงๆ35 บาทไปซื้อกันไปซื้อแดกติดเกาะแดกได้